สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวแซดสี่ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าหายไป3วันน่าจะได้ 3-4 วันน่าจะได้นะครับก็ไม่ได้ส่องตลาดเลยนะผมเพิ่งกลับมาจากงานตัวของ Summoner War นะครับผมก็ไปงานนะครับผมแล้วก็ไปเจอพี่ปิมโอ้โหพี่ปิมน่ารักมากกันเองจะจัดนะครับทีนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมา survey ตลาดว่าตลาดเป็นยังไงบ้าง มีคนทักมาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องพี่ตลาดตอนนี้เป็นจังไดพี่ตอนนี้เป็นจังไดเนี่ยเกมบอกก่อนว่าไม่ได้เล่นเลยฮะไม่ได้จับไม่ได้ต้องเลยเพราะว่าไปงานคือไปงานจริงจัง gaming เลยอะก็เริ่มต้นขออนุญาตดู สินค้าที่ ราคาตาฮักก่อนใบบวกว่าใบบวกราคาลงจังใบบวก 16K แล้วนะครับผมก็แต่ M มันแพงขึ้นนะ M แพงขึ้น ZM รับอยู่ที่42แล้วก็ขายที่49 บาทนะครับผมแล้วก็ราคา rate นอกประมาณ 44 45 ประมาณนี้ครับก็ถือว่า ไม่แย่ไม่แย่ราคาค่อนข้างโอเคเลยนะครับกันแตกก็ ประมาณนี้กันแตกใบบวกนะครับผมทุกอย่างก็เหมือนจะ ลงนิดหน่อยนะเพราะว่า M มันแพงขึ้นเนาะสินค้าพวกนี้ก็อาจจะราคาลดลงนิดนึงนะครับผมแล้วก็ต่อมาก็คือในเรื่องของบัตรดันดูดิบัตรดันเป็นโอ้แต่ว่า สายฟ้ากับหนังนี่คือแบบ ราคาโคตรตาฮักเลยเด้ สายฟ้ากับหนังราคาตาฮักจัดนะฮะ โอ้ยอะไรเนี่ย hotel ทำไมมันถูกจังเลยอะ ทำไมตัวของ บัตร ต่างๆมันดูถูกจังวะเพื่อนๆอ๋อราคา M มันลงเนาะไม่ได้เล่นแค่แป๊บเดียวนะครับผมก็ตอนนี้บัตรเก้าอี้ที่ 7,000 นะครับ 7,000 เซนเนาะแล้วก็ hotel 8,000 กว่าเกือบ 9,000 นะครับแล้วก็ จะเป็น Rosary เท่าไหร่ วอทซับ Rosary แพงมากเลยอะ Rosary ตอนนี้จะอยู่ราวๆประมาณสัก 17K ได้โอ้รถแพงนะ Rosary แพงมาก 17K น่าจะได้นะแล้วก็ตัวของ Subway นะครับผม Subway 20 กว่า K โอ้โหแพงมาก นะครับบอสจีน 26K ครับบอสจีน 26K ใช้ได้ก็ตอนนี้ถ้าจะลงจริงๆก็น่าจะเป็นโรงแรมอ่ะน่าจะดีสุดโรงแรมลงเก้าอี้อย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราอยากจะได้ใบบวกขึ้นมาก็น่าจะเป็น Rosary นั่นเองนะครับผมเชียร์3ดันนี้ก็คือตัวของแรมนะครับผมแล้วก็เก้าอี้นะครับแล้วก็ Rosary นั่นเองส่วนซับแล้วก็ตัวจีนก็ลงเอา EXP ได้นั่นเองนะฮะก็บัตรดันก็ราคาน่ารักนะบัตรดันราคาน่ารักมากอ่ะต่อมาขออนุญาตดูลิงพวกของลิงลงลิงแลก่อนดิว่าราคาลิงมันมอมแมมซอมแซมไหมหรือสินค้าต่างๆเป็นยังไงบ้าง อ่าฮะ ราคาลิงก็ <laughs> หมายถึงเดือดใช้ได้เหมือนกันนะครับโหราคาลิงคือจับต้องได้เลยอะราคาแบบโคตรตาฮักอะเฮ้ยลิงราคาดีนะทุกคนลิงราคาไม่แย่มากครับ ลิงราคาก็ต่อชิ้นก็ประมาณ400 500ประมาณนี้เฮ้ยลิงราคาไม่แย่เลยลิงราคาผมว่าใช้ได้เลยครับ แต่ว่าตอนนี้คือเหมือนเซตกองกอยก็ยังคงครองคอนเซปต์อยู่ของน้องนั่นแหละครับผมอ้าวแล้วหลุดไงโหแบบ ไม่ได้มาแป๊บเดียวนี่คือหลุด <laughs> หลุดเก่งมากนะผมจริงยอมรับเลยครับก็เรียกได้ว่าเรามาถูกเกมนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเข้า ID แป๊บหนึ่งนะจ๊ะเรามาถูกเกมนะครับผมคือจริงๆอ่ะ ผมมาถึงอ่ะ ไม่หลุดนะหลุดแค่จอเดียวนะอีก2จอก็ขายของได้ปกตินะผมทีนี้ก็แบบขายของแบบว้าวุ่นเลยทีเนี้ยว้าวุ่นเลยบ้าเอ๋ยจะส่องกับพอส่องไปแล้วก็หลุดบ่อยเหมือนกันนะส่องไปด้วย ดูของไปด้วยเนี่ยหลุดบ่อยบ่อยนะจริงจักเป็นยัง ก็อยากให้ทีมงานแก้เรื่องหลุดหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะหลุดเยอะมากนะครับไม่ไหวจริงว่ะ อยากแบบ อยากให้เขาแก้จริงๆอ่ะผมอยากให้เขาแก้แบบจริงๆจังๆอ่ะเรื่องการหลุดนะคือแบบวันนี้คือหลุดจนแบบปวดหัวแบบไม่ไหวจริงๆว่ะปวดไมเกรนจัดเลยว่ะ มาครับต่อ แล้วเราก็มาดูต่อสิ เมื่อกี้ถึง Forest ใช่ไหมมาดูกันนะครับ แล Forest โอ้โหพงไพโอ้โหพงไพคือแบบราคาโคตรตาฮัก พงไพราคาโคตรตาฮักอะโอ้โหราคาพงไพโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ราคาพงไพน่ารักมากนะครับผมแล้วก็เหมือนกับไรเดอร์ตอนนี้น่าจะแบบ top form ปะเห็นเขาบอกกันอยู่ว่าไรเดอร์คือแบบ top form จัด ไรเดอร์โนหนึ่งจัดอะไรเงี้ย ต้องดู ว่าไรเดอร์แบบ top form ขนาดไหนนะครับผมจริง ว้าวว้าวว้าวราคาแพงอยู่นะเอ้ยไรเดอร์ไม่ได้แพงมากนี่ ไรเดอร์แต่ก่อน20กว่า M ตอนนี้ไม่ได้แพงมากนะทุกคนราคาเริ่มตกแล้วแล้วถ้าสมมติว่าเป็นคีไรเดอร์ล่ะ คีไรเดอร์อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ300,000ผมขายออกไปตอน M1 โอ้โหเรียกได้ว่าแบบ เกือบแตกอ่ะผมขายออกไปตอน M1 นะตอนนี้คือ300,000โอ้จะรั่วว่ะน้ำตาจะไหลนะทำไมมันลง3วันเองนะเพื่อนๆเน้นนะ3วันเองนะที่ผมไม่อยู่หน้าจออ่ะแค่3วันเองนะคือแบบ ของมันทำไมราคามันลงแรงจังวะ ถ้าเป็น farmer ล่ะกล่อง farmer โอ้โหราคาลงแรงมากอ่ะ ราคาลงโคตรน่ากลัวของ farmer ครับ ว้าว ราคาแบบโคตร โอ้โหอะไรวะเนี่ยทำไมตลาดมันโหดร้ายขนาดนี้3วันเองนะเพื่อนๆแค่3วันเองนะแบบตลาดโหดร้ายมากอ่ะ โอ้ ถ้ารีบมีของนี่คือต้องรีบปล่อยออกให้ไวนะไม่งั้นงอมแน่ๆนะผมโหแบบร้ายกาจมากอะมาดูในเรื่องของใบบวกกันบ้างสิใบบวกออเป็นยัง โบเกน 6,000 โบเกน 6,000 ทุกคนเหลือเชื่อโบเกน 6,000 ไม่รู้เลยว่าสายฟ้ากับหนังตอนนี้จะถูกแค่ไหนแต่ว่าโบเกนตอนนี้ 6,000 โอ้โห my god โอ้ my god โลอุ้ยแบบ middle ราคาน่ารักมากอะ อะไรวะเนี่ย อุ้ยดูดิ โลนะทำไมของมันราคาน่ารักจังวะ โอ้ไม่เจอแค่3 วันนี่คือของแบบ แดกเลยโอ้โหไฮแดง โอ้ my god ไฮแดงกูเหลือเชื่อว่ะอุ้ยไฮแดงถูกมาก โอ้โหไปไฮอัพโอ้โห ไฮอัพ ถูกมากอ่ะถูกจัดอ่ะโอ้โหแดงเจอร์ โอ้โหแดงเจอร์เลยจริงเหลือเชื่อ คือเรียกได้ว่าแบบสินค้าตอนนี้คือราคาถูกมาก แรเท่าเดิมนะแรเท่าเดิมนะครับแล้วก็ Legend ก็ราคาแบบนิ่งๆนะแล้วก็มา unique กันสิ unique กันสิ โอ้โหราคาของแต่ unique ราคามันก็ทรงๆนี้แหละนะครับจริง unique ก็ประมาณนี้ครับทำไมมันถึงลงแรงจังวะเดี๋ยวมาดูวิญญาณก่อนเลยอันดับแรกแต่ว่าไปบวกถูกวิญญาณก็น่าจะถูกตามหรือเปล่าโอ้ my god ถูกจริงวิญญาณถูกจริงถูกจริงจัดๆถูกแบบจัดๆเลยครับพี่ชุยโอ้เรียบร้อยวิญญาณถูกมากครับทุกคน ถูกแบบถูกเลยอ่ะว้าว วิญญาณถูกมากครับวิญญาณถูกมากว้าว โอ้ my god <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ my god โอ้ โอ้มันคงแบบปวดเฮดเลยปวดนี่แค่ผมไม่อยู่หน้าจอหรือแบบไปกรุงเทพอะไปแค่3 วันเองนะทุกคน3 วันกับสินค้าที่ราคาตกแบบ บึ้มบัมซัมเบะอะแบบช็อกเลยอะโอ้โหดูดิ โอ้ย ราคาโคตรตาฮักเด้จริงราคาโคตรตาฮักเลยเด้จริงเหลือเชื่อว่ะโอ้โหดูดิแรแบบ แร 13K อ่ะโอ้แบบน่าดึงจัดเลยอ่ะ แร 13K 15K โอ้น่าดึงจัดแรเหลือเชื่อว่ะขออนุญาตแป๊บนึงนะ มีเงินไม่เยอะมากอุ้ยมีเงินไม่เยอะมาก ไม่ถึงว่ะ30 ใบโอเค น่ารักมากราคาของโคตรน่ารักเลยอ่ะ อือฮึ แรก็เหมือนจะขึ้นแต่ไม่ขึ้นนะแรเหมือนจะขึ้นแต่ก็ไม่ขึ้นนะครับแล้วก็ทัช โอ้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ สายฟ้า สายฟ้าดูสิโอ้โหสายฟ้าโคตรมอมอ่ะสายฟ้าโคตรตาฮักอู้ยราคา โอ้ my god ราคาอู้สายฟ้าแดง 3K กูช็อกเลยจังหวะนี้คือช็อกเลยเพื่อนจริงช็อกแบบช็อกจัดเลยอะแล้วก็พิงค์แบบช็อกจัดเลยพี่ชายอะไรวะเนี่ยแสดงว่าแคสไฮมันล้นเหรอมันไม่มีขุดคูณ2นี่ใช่ปะ เหมือนไม่มีขุดคูณ2อะนะแคสไฮไม่น่าล้น นะครับเอ้ยแคสไฮก็ไม่ล้นนี่แคสไฮราคาวิ่งนะครับแคสไฮจะไป 40K เอาให้ได้อะจริงแคสไฮราคาวิ่งนะเอาจริงๆแคสไฮราคาวิ่งนะแต่แปลกมากแสดงว่าคนน่าจะลงดันกันเยอะนะครับผมจริงแบบลงดันเยอะมากเขาเอาของพวกย่อยมาจากไหนวะเฮ้ยอุ้ยดูดิแคสไฮราคาแบบโคตรตาฮักเลยอ่ะ แคสไฮแพงนะเพื่อนๆแคสไฮยังแพงอยู่นะ แปลกมากเลยแคสไฮแพงนะครับแพงมากๆด้วยซ้ำนะดูดิ ดูดิแค่นายแพงนะแต่ว่าแบบหนังสายฟ้าถูกผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแสดงว่าคนลงดันเยอะพอลงดันเยอะเสร็จปั๊บของก็มาถ่ายปะอ๋อประมาณนี้นี่เอง โอ้แมปไม่เจอแป๊บเดียวอ่ะซึ่งผมก็มีใบแบบพวกนี้เยอะอยู่นะกำลังจะทำแบบคลิปตีบวกให้อ่ะกำลังทำคลิปแบบมาย่อยสกย่อยของแคสดูว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าของแบบตเราแบบตกใจเลยอ่ะของลงแรงมากอ่ะเพื่อนๆจริงแล้วก็กองกอยล่ะ กองกอยเป็นไงบ้างหูกองกอยวันโอเค กล่องกองกอยก็ราคาแบบปกตินะไม่ได้แพงไม่ได้ขึ้นมาก อือฮึ แล้วก็โอ้โอเค ไม่แย่มากไม่แย่มากโอ้รีเจนน่ารักจัดอะราคารีเจนรีจอยน่ารักมากอะ รีเจนรีจอยโคตรน่ารักเลยอะ เออจริง C H A R โอ้ยันผ้ายันเดี๋ยวดูราคาผ้ายันดิ ราคาผ้ายันโอ้รีเจน40กว่า M 50กว่า M ว้าว ว้าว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  ราคาผ้ายันเหมือนราคามันเดิมๆอ่ะเพื่อนๆเหมือนราคามันค่อนข้างที่จะทรงตัวมากๆเลยอ่ะไม่ได้มีความแตกต่างอะไรมากมายนะครับ ราคามันแบบปกติมากๆเลยอ่ะดูดิ แต่เหมือนกำไรจะขึ้นแฮะเหมือนกองกอยจะเป็นขาขึ้นว่ะกองกอยราคามันดีดตัวเฉยเลยว่ะ กองกอยราคาดีดตัวนะ ประมาณนี้ ใช่กองกอยราคาดีดตัวว่ะใช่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  ความต้องการตลาดมันสูงด้วยแหละกองกอยเอาพูดกันง่ายๆนะความต้องการตลาดมันแบบสูงจัดเลยอะไม่แปลกครับที่สินค้าพวกนี้จะราคาขึ้นเพราะว่าความต้องการตลาดมันสูงมากครับ ราคาเหมือนจะดีดตัวขึ้นมาเลยแฮะ ใช่ โอ้แต่ว่าหลังรีเจนเนี่ยมันไม่มีแล้วนะหลังรีเจนเนี่ยคือแบบไม่มีแล้วนะทุกคนจริงว้าว ว้าวว้าวว้าวเลยโอ้ กองกอยบึ้มบ้ามเอ็กจ้า ประมาณนี้ ราคาถือว่าไม่แย่ครับราคาไม่แย่เลยสำหรับกองกอยนะแล้วก็ ที่มีได้รับความนิยมที่สุดก็น่าจะเป็นมือปลาครีนะ มือปลาครีมือปลาครี มือปลาครีเป็นไงบ้างอ่ะ ราคาใช้ได้ 3M กว่า 2M แสดงว่าปลาทูน่าถูกดิใช่ปะ ปลาทูน่า ราคาปลาโคตรน่ารักเลย ว้าวราคาปลาน่ารักมาก <laughs> น่ารักจัดเลยอ่ะแล้วก็ปลาฉลาม ปลาฉลามน่าจะเท่าเดิมนะ400,000ผมว่า What the hell อะไร โอ้กูเหลือเชื่อเลย ค้างเลยอ่ะ แต่ว่าซามูไรมันมาแทนเนาะก็เรียกได้ว่าซามูไรพาแบบขย่มตูดนะจริง ซามูไรพาขย่มตูดนะครับ นี่ซามูโอ้โหเหลือเชื่อว่ะโอ้โหซามูไรราคาแบบตาฮักจัดอะ ซามูไรราคาตาฮักจัดเลยอะ ว้าวก็แต่ซามูไรแพงนะยอมรับว่าซามูไรแพงเลยอะแบบของมันมีแบรนด์อะเออของมันมีแบรนด์อะมันแพงอยู่นะทุกคนซามูไรแบรนด์จัดเออแพงจัดเลยอะ อ่าฮะมีกันตีกันทีมกันอีโอ้ my god อันนี้น่าเป็นสาย PVP น่าจะเหมาะนะรองเท้าบวกตัวของฮิปบวกสเปรย์โอ้โหเวอร์มากรองเท้าคือดีมากมือบวกฮิปบวกสเปรย์โอ้ย ว้าวโคตรดีบวกดีจัด <laughs> บวกดีมากๆเขาบวกสเปรย์โอ้ย Oh my god ราคาโอ้ยแบบราคาแบบโอ้ยแบบโอ้ร้องอ่ะร้องก็มีร้องอ่ะจริงแบบเวอร์มากอ่ะเขาบวกสเปรย์ แหวนล่ะแหวนบวก crit damage บวก cri โอ้โห แต่แหวนนะผมว่ายังแหวนล็อกยังคงโนหนึ่งอยู่เสมออ่ะจริงแหวนล็อกยังคงโนหนึ่งเสมอนะครับก็ ราคาของวันนี้เรียกได้ว่า แบบงงดีว่ะจริงเอาตรงนะ งงดีเหมือนกันก็แบบงงๆกับราคาของอ่ะคือแบบราคามันตกแรงมากๆอ่ะเพื่อนๆจริงก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม see you next time นะจ๊ะจ๊ะ